สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับหยกอีกแล้ววันนี้นะคะ vlog นี้หยกจะพาทุกคนไปทัวร์โต๊ะหนังสือของหยกนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือกองท่วมหัวคือแบบไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน ก็เลยอยากจะพาทุกคนนะคะ ไปดูโต๊ะหนังสือ ไปดูที่สิงสถิตของหยกในกลางวันและกลางคืนกันดีกว่านะคะ vlog นี้มันเกิดจากความที่เราว่างนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเบื่อเบื่อมากๆ ก็เลยอยากจะพาทุกคนไปทัวร์โต๊ะ อย่าเรียกว่าโต๊ะเลยค่ะ เรียกว่ากองหนังสือ <laughs> แต่ว่าจะเป็นยังไงทุกคนไปดูกันเลยครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะเอนทรานซ์ม หก แล้วด้วย ก็ต้องมีหนังสือแบบประดับประดาโต๊ะหนังสือหน่อยนิดนึงนะคะเดี๋ยวมันจะว่างเกินไป ไม่ใช่คนที่ขยันอ่านหนังสือขนาดนั้น แต่ต้องอ่านเพื่อที่จะสอบนะคะ ก็เลยที่จะต้องอ่าน ตอนนี้นะคะ เหลือเวลาแค่อีกสองเดือนเท่านั้น ตอนนี้มกราจะสอบมีนาปลายมีนานะคะ ก็เลยต้องรีบอ่านหนังสือให้ครบทุกวิชานะคะ ก็เลยจะต้อง <laughs> จำเป็นต้องอ่านหนังสือนะคะทุกคน
ค่ะทุกคนเราจะพาทุกคนนะคะไปดูห้องหนังสือของเรานะคะ ก็คือต้องบอกก่อนว่าตัวหนังสือนี้เป็นตัวหนังสือที่หยกขนมาจากบ้านบ้านอีกหลังหนึ่งคือบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านจริงๆนะคะ ไม่ใช่บ้านจริงๆของหยกคือเป็นบ้านบ้านพักครูของพ่อกับแม่ที่มีมีตั้งแต่เข้ามาเป็นข้าราชการอะไรอย่างนี้ ที่ต้องอยู่บ้านหลังนี้ก็บ้านหลังเดิมของหยกอะค่ะเขาเป็นบ้านที่อยู่ชานเมืองคืออยู่นอกเมืองแล้วมันไกลจากโรงเรียนของตัวเองประมาณสามสิบเกือบสามสิบโลอะไรอย่างนี้ เวลาตื่นเช้าก็ต้องตื่นเช้า แล้วเราก็ต้องกลับบ้านดึกเพราะว่าต้องเรียนพิเศษถึงกี่ทุ่มกี่ยามกว่าจะกินข้าวกว่าจะเคลียร์นู่นนี่เสร็จเสร็จอะไรแบบกว่าจะได้นอน ตื่นเช้าอีกเพื่อที่จะอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวไปโรงเรียนนะคะ คือต้องเผื่อเวลาทุกอย่าง มันเลยรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างที่จะทำให้หยกป่วยบ่อย ก็คือคือหยกเป็นภูมิแพ้แล้วร่างกายคือมันไม่เหมือนคนอื่นอะเป็นภูมิแพ้แล้วแบบคือมันต้องนอนพอมันอากาศคือเขาเรียกอะไรว่าร่างกายมันรวน เพราะฉะนั้นหยกก็เลยต้องย้ายมาอยู่ในเมืองเพื่อที่จะให้ตัวเองพักผ่อนได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราไปทัวร์กันเลยดีกว่า อันนี้ก็คือสภาพตัวอ่านหนังสือของหยกนะคะ คือมันโคตรแบบโคตรเละเพราะว่าเราไม่ได้อ่าน เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้อ่าน ไม่ได้เก็บมานานแล้วอะเพราะว่าเรายุ่งยุ่งอะไรอย่างนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราวันนี้หยกจะพาทุกคนมาทัวร์ว่าบนตัวหนังสือแล้วก็ที่จริงใต้ตัวหนังสือก็มีนะคะ มีหนังสืออีกเยอะมาก เดี๋ยวจะพามาทัวร์ว่าแบบหนังสือของเรามีอะไรบ้างครับโอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็คือ หน้าสดของหยกนะคะ ก็คืออยู่บ้านก็ไม่อยากแต่งอะไรมากนะคะอย่าเพิ่งตกใจกันนะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะหยกก็จะมาโชว์ให้ดูว่าบนตัวหนังสือของเรามีอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลย ตัวหนังสือก็ต้องมีหนังสือใช่ไหมคะ หนังสือของหยกนะคะมีครบทุกวิชาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ ชีวะเคมีฟิสิกส์นะคะ อังกฤษไทยคณิตไทยเออสังคมอะไรเงี้ยคือมีทุกวิชา เพราะว่าเราต้องสอบทุกวิชา <laughs> เด็กม หกมันช่างลำบากเหลือเกิน ใครที่ดูอยู่นะคะ อาอาจจะเป็นเด็กมัธยมต้นหรืออาจจะเป็นเด็กมปลายก็แล้วแต่นะคะหยกแนะนำหนังสือเรื่องนี้ หนังสือเล่มนี้เลยนะคะ ก็เป็นปลาหมึกนะคะ คือไม่รู้ว่าทุกคนคือคนอื่นเขาจะเรียกหนังสือเล่มนี้ต่างจากหยกไหม แต่ว่ารุ่นพี่แล้วก็หลายๆคนเพื่อนเขาพาเรียกกันว่าเป็นเล่มปลาหมึกนะคะ เพราะว่ามันมีปลาหมึกอยู่ข้างหน้านี้นะคะ แล้วก็หนังสือวิชานี้เป็นหนังสือวิชาชีววิทยานะคะ biology นะคะ ตัวนี้หยกคิดว่าเท่าที่อ่านมาคือหนังสือเล่มนี้คือ หนามาก หนามากจริงๆ มีกี่หน้าเดี๋ยวขอดูก่อน ห้าร้อยเกือบหกร้อยหน้า ห้าร้อยหกสิบกว่าหน้านะคะทุกคน ห้าร้อยเกือบห้าร้อยเจ็ดสิบหน้า ก็เลยเป็นหนังสือที่หยกรู้สึกว่าครบถ้วนนะ เพราะว่ามีเกือบทุกบทเลยของชีววิทยาแล้วก็มันมันไม่ได้เป็นหนังสือสรุป มันเป็นหนังสือเนื้อหาล้วนๆ แล้วก็เป็นหนังสือที่ใครอยากจะเรียนสายวิทย์วิทย์แบบเนี้ยก็ต้องมีมีเล่มนี้เลยนะคะ เล่มนี้ประมาณห้าร้อยเก้าสิบบาท แต่หยกไปซื้อเล่มนี้ตอนที่เขาลดราคานะคะ เป็นงานหนังสือประจำประจำปีของที่นี่ก็เลยได้หนังสือเล่มนี้มาในราคาที่ถูกลงกว่านี้อีกนะคะหนึ่งเลยเนื้อหาครบสองเลยนะคะเขาลงลึกมากสามเลยใครที่อยากจะไปสอบแข่งขันหยกว่าควรที่จะมีนะคะ ถามว่าอ่านหมดไหมเฮ้ออ่านไม่หมดนะคะจำได้ไหมเฮ้อจำไม่ได้นะคะ ทุกคนก็เลยต้องอ่าน เราจะมาดูร่องรอยการขีดเขียนของเรานะคะหยกอาจจะชอบเป็นคนไม่เสียดายหนังสือนะ อยากขีดก็ขีดเลยอะไรเงี้ย อยากไฮไลท์ก็ไฮไลท์เลยดูดิ อยากไฮไลท์ก็ไฮไลท์เลย ไม่เคยห่วงหนังสือ เพราะว่าหนังสือนี้เป็นของเราอ่านครั้งแรกแล้วก็รู้สึกอยากขีดลงไปเลยไม่งั้นมันก็จำไม่ได้นะคะ มีหนังสือแล้วนะคะ หนังสืออ่านนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นหนังสือเคมีของเรานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหนังสือนะคะที่ยืมของ ยืมของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า อะไรนะ ห้องสมุดโรงเรียนมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือวิชาฟิสิกส์นะคะ เป็นสรุป ที่ต้อง ยืมหนังสือสรุปมา เพราะว่าอ่านไม่ทันแล้วค่ะ อ่านไม่ทันแล้วค่ะ ก็เลยต้องมายืมหนังสือมานะคะ แล้วก็วิชาภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือศัพท์นะคะ อะไรพวกนี้นะคะ มีหนังสือศัพท์ด้วย แล้วก็เป็นเล่มแบบฝึกหัดอะไรประมาณนี้นะคะ แนะนำนะคะ ใครอยากจะอยากซื้อตามก็หาซื้อได้ที่ บี ที เอส นะคะ งานหนังสืออะไรอย่างนี้ หรือว่าในออนไลน์ก็มีเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็มีแบบฝึกเรียน เยอะมากนะคะ มันจะมีของที่โรงเรียนกับที่เรียนพิเศษใช่ไหมคะ เราก็จะมาเก็บกันนะคะ คือหยกเป็นคนที่ชอบเรียนชีวะมาก ก็จะมีแต่ชีทเรียนชีวะนะคะ เยอะมากนะคะ อย่างนี้ แล้วก็มีเล่มนี้อีกนะคะที่ <laughs> ยังไม่ได้พับเก็บเลยนะคะ ก็มีเยอะมากนะคะ ที่จริงมีเยอะกว่านี้ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าบนโต๊ะของเรามีกี่อีกกี่ชีทแล้วก็อีกกี่วิชาบ้างนะคะ ก็คือไม้แขวนเสื้อนะคะ เราก็ต้องเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เอาไปไว้ที่อื่นนะคะ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้อะไรก็ไม่รู้ นูเทลล่ามาจากไหนอีก อันนี้นะคะ ก็จะมาทำงานก็เลยเป็นขยะไปอีก แล้วก็หยกเป็นคนที่ชอบใช้ทิชชู่มากเลยสิ ซื้อใหม่ตลอด ซื้อใหม่ตลอดดูสิ อันนี้ก็เอาไว้เช็ดหน้านะคะ อันนี้เอาไว้แบบเช็ด จรุด <laughs> นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคนแบบมีทิชชู่เยอะมาก ใช้ทิชชู่จนแม่บอกว่าเปลืองนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ชีตวิชาคณิตศาสตร์นะคะ นี่คือทั้งหมดเลยนะ ยังไม่หมดนะ อันนี้คือยังไม่หมด อันนี้คือแบบสามปีที่เรียนมามสี่มห้ามหกนะคะทุกคน อันนี้คือยังไม่หมดนะ ยังมีอีกนะคะ แล้วก็แก้วน้ำนะคะ นี่อย่างที่บอกว่าหยกเป็นภูมิแพ้นะคะ หยกต้องมีแก้วน้ำตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ล้างจมูกตัวเองนะคะ หมอแนะนำว่าให้ล้าง จมูกเช้าและเย็นนะคะ โดยใช้แบบเข็มฉีดยาตัวนี้คือสลิงตัวนี้นะคะ ในการฉีดน้ำเกลือเข้าจมูกนะคะ แล้วก็ล้างมันออกมานะคะ จมูกจะได้สะอาดสะอาดเนาะ วันนี้เราจะมาจัดโต๊ะอันรกร้างของเรากันในวันนี้ อุ๊ย มีเครื่องสำอางด้วยตรงนี้นะคะ เพราะว่าเวลาที่หยกรีบไปโรงเรียนเนี่ย หยกก็จะมาแต่งหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็แต่งหน้าตรงนี้เลยนะคะ
โอเคนะคะทุกคนเราก็จะมาเก็บโต๊ะของเรากันนะคะ ให้เรียบร้อยภายในวันนี้เลยนะคะ
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวก็จะใช้ทิชชู่เปียกตัวนี้นะคะ ในการเช็ดโต๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวเป็นคนชอบพกทิชชู่เปียกมากนะคะ ก็เลยจะมีทิชชู่เปียก เอาไว้ติดตัว เพราะว่าตอนนี้มันก็แบบเป็นช่วงโควิดอะเนาะ ก็เลยต้องมีทิชชู่เปียกนะคะ เอาไว้เช็ดตลอดเวลา ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้จัดโต๊ะหนังสือของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะหยกก็มารีวิวโต๊ะของเราแบบคร่าวๆแล้วกันนะคะ เป็น vlog คลิปสั้นๆก็จะให้ทุกคนดูว่าบนโต๊ะของเรานะคะ มีหนังสืออะไรบ้างนะคะ ในชีวิตของเด็กม หก นั้นจะต้องอ่านหนังสือเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ค่ะต้องอ่านเยอะมาก เพราะเราสอบทุกอย่างเลยนะคะ นี่ก็มีแต่หนังสือเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน เราจะกระซิบกันแบบนี้ จริงๆใช่ไหม สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะอุ๊ยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้หยกด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของหยกนะคะ ขอบคุณค่ะ